สวัสดีครับ ผม k bank proshop วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์นะครับ Toyota Camry 2.5G นะครับ 2020 หลังจากเราติดตั้งชุด Interface Android เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เข้าหน้า Interface นะครับ แล้วก็ไป touch screen ที่หน้าจอต่างๆนะครับ ได้เหมือนที่มาจากโรงงานเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นในส่วนของ YouTube ดูครับ นี่นะครับ ก็เลื่อนขึ้นมานะครับ touch screen จากหน้าจอได้เลยนะครับ ตัวนี้ การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ ใช้งานง่าย แล้วก็ touch screen นะครับ ลื่นไหลนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็น Plug and Play ไม่ส่งผลกระทบกับระบบของรถเลยนะครับ ทุกอย่างที่มาจากโรงงานก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ เมื่อสักครู่เราก็กอให้ดูนะครับ ในการเลื่อนนะครับก็เร็วนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปนะครับ ก็จะมีในส่วนของ AV In นะครับ
ศาจแดงต้องบู๊สู้ฟัดกับคู่อริอย่างสิงห์บลูเชลซี
เราก็ติดตั้งในส่วนของกล่องทีวีดิจิตอลนะครับอสุกะเข้าไปนะครับ
ทีมที่อัดแน่นด้วยแข้งซูเปอร์สตาร์ระดับโลก
ลูกค้าท่านใดสนใจก็
อย่าได้พลาดกับ Big Match of the Month
ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ วันนี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ